ถ้าใครมี นะครับถ้าใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกไม่มีสีทองเหลือง นะครับ แสงทองสองทางยินดีให้อยู่ที่ ห้าพัน บาท
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา
สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงค์เก่าทุกๆท่านนะครับวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับสามเหรียญนะครับที่พี่น้องนั้นติดต่อสอบถามมาเยอะมากๆเลยนั่นก็คือเหรียญสิบบาทสองสี นะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกและก็เหรียญที่ระลึกหมุนเวียนนะครับที่สอบถามมาเยอะมากว่าตัวนี้มีราคา มากน้อยขนาดไหนมีใครรับซื้อหรือเปล่า เป็นอย่างไรที่เขารับซื้อกันนะครับวันนี้แสงทองสองทางจะมาตอบคำถาม และหลายท่านเนาะที่ ยังส่ง คำถามเข้ามาเยอะมากๆสำหรับเหรียญสิบบาท ปีพศนี้ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องเหรียญสิบบาทก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองสองทางด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะพี่น้องสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งสั่น เพื่อเปิดรับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับและก็ มีอยู่ สามสี่ ท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาอาขอนอกเรื่องเหรียญ สักประเดี๋ยวนะครับที่สอบถามเข้ามาเรื่อง อาการสร้างรายได้ต่างๆ จากช่อง YouTube หรือว่าช่องทางออนไลน์สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยเราต้องลงทุนขนาดไหนถึงจะสามารถทำคนติดตามได้นะครับเอาล่ะนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้อง ไม่ซีเรียสเรื่องรายจ่าย นะครับไม่ซีเรียสเรื่องรายจ่ายในการทำช่อง ท่านก็จะสามารถซื้อนะครับหรือเขาเรียกว่าการยิงแอดนั่นเองนะครับ อ่าการยิง ad เขาก็จะมีให้เราเลือกเลือกว่าเราจะเลือกเอาคนติดตามเอาคนเข้าดูเข้าชมเอาการยอดแชร์ยอดไลค์ต่างๆนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ อ่าถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเรื่องรายจ่ายนะครับแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องรายจ่ายแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อหรือว่าไปยิง ad ต่างๆนะครับไม่จำเป็นเลย เราใช้ความสามารถของเรานะครับพี่น้องมันมีวิธี ง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่าง ท่านอยากมีเพื่อน ทำยังไงอะนอนอยู่เฉยๆจะมีเพื่อนไหม นะครับเราต้องเดินเข้าไปหาเพื่อนนะครับเราอยากพูดคุยอยากมีเพื่อนพูดคุยก็เราต้องไปทักทายเพื่อน นะครับพี่น้อง เป็นเหมือนกันนะครับการทำช่องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ อยากจะฝากเป็นแง่คิดให้กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่กำลังทำช่องสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีเพจ Facebook ก็ดี TikTok ก็ดีนะครับใช้หลักการเดียวกันนะครับพี่น้อง เราติดตามเขาเขาติดตามเรา เราพูดคุยกับเขาเขาพูดคุยกับเรา นะครับ เหมือนกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเอาละนั่นคือการหารายได้นะครับ ส่วนวันนี้ นะพี่น้องวันนี้เราไปที่เหรียญที่ระลึกเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้ก่อนที่พี่น้องสอบถามมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับว่าตัวนี้เขามีราคาการซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ เป็นเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ ครบ หกรอบ นะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบสิบสองสิงหาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะมากๆเลย เหรียญปีพศนี้นะครับถ้าเรา จะใช้ในการเก็งกำไร อาจจะไม่เหมาะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาการซื้อขายในตลาด นักสะสมเนี่ยแทบจะไม่มี นะครับแบบนี้นะ แทบจะไม่มีเลย นะพี่น้องแต่ถ้าเกิดเรามองในแง่คุณค่า นะครับมองในแง่คุณค่าหรือเราอาจจะมองใน อนาคตว่าเหรียญพวกนี้อาจจะมีราคามันก็เป็นไปได้นะพี่น้องมันก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าใครจะนำเอาไปใช้ในการเก็งกำไรตัวนี้ค่อนข้างยากเพราะว่า ขนาดราคา ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี เขาก็ประเมินมาเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับสี่สิบบาทเท่านั้นเองส่วนการซื้อขายก็เกินหน้าเหรียญอยู่ไม่กี่บาทเองนะครับสี่บาทห้าบาท สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ อ่านี่คือคำคำตอบแรกนะครับพี่น้องสำหรับเหรียญครบอ่าเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ปีสี่เจ็ดนะครับและ อีกปีพศหนึ่ง ที่พี่น้องสอบถามมาเยอะก็คือ เหรียญปีพศสองพันห้าร้ สามสิบเก้า นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถ้าถามว่าช่องของแสงทองส่องทางเนี่ยปีสามเก้านี่มีรับซื้อแลกเปลี่ยนหรือเปล่า ขอตอบตรงนี้เลยว่ามีนะครับสำหรับปีสามเก้าแต่ไม่ใช่แบบ เหรียญกาญจนาภิเษกไม่ใช่นะครับพี่น้อง ปีสามเก้าที่เป็นแบบหมุนเวียนแสงทองส่องทางมีความต้องการนะครับและก็มีการเปิดรับซื้อ อยู่เรื่อยๆเนาะอ่าจะบอกว่าซื้อตลอดก็คงจะไม่ใช่นะครับพี่น้องอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญถ้าสภาพเหรียญสวยๆแสงทองส่องทางก็ยินดีรับ นะครับแต่ส่วนเหรียญ ที่ระลึกหมุนเวียน มหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกนี้ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญสองสีแสงทองสองทางเคยทำคลิปออกมาค่อนข้างที่จะเยอะพอได้เช่นเดียวกันว่าเหรียญปีสองอ่าเหรียญสิบบาทสองสีเนี้ย กาญจนาภิเษกเนี่ย ที่เป็นแบบที่เราเห็นอยู่เป็นปกติเนี่ย มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญแต่นะพี่น้องแต่ แต่ ยังมีแต่ เหรียญกาญจนาภิเษก ถ้าใครมี นะครับถ้าใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นสีเงินทั้งหมด เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ได้แยกส่วน เหรียญกาญจนาชนิดราคาสิบบาท ถ้าเป็นสีเงิน ทั้งหมดไม่มีสีทองเหลือง นะครับ แสงทองสองทางยินดีให้อยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับ ห้าพัน บาทสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นสีเงิน และเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ อ่านั่นคือลักษณะพิเศษ เนาะเห็นมีหลายๆท่านก็มีการประกาศรับซื้อเช่นเดียวกัน นะครับแสงทองสองทางก็อยากจะมีบ้าง เนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับเหรียญหนึ่ง ห้าพัน บาท นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ปกติแบบนี้มีราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญพูดก็พูดนะครับเอ๊ะทำไมเขาบอกว่ามีราคา ห้าหมื่น หกหมื่น ห้าแสน หกแสน ตัวนั้นอยู่ที่เนื้อนะครับพี่น้องอยู่ที่เนื้อเหรียญที่เขานำเอาวัสดุเนี่ยเอามาใช้ทำนั่นก็คือ เนื้อทองคำ นะครับเนื้อทองคำเนื้อเงินเงินขัดเงา นะครับหรือว่า เนื้อนิกเกิลขัดเงาพวกนั้นจะมีราคาที่สูงนะพี่น้องมันมีราคาสูงจริงๆแต่อยู่ที่เนื้อของเหรียญเนื้อหรือว่าวัสดุที่นำเอามาใช้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเอง นะครับสำหรับคำถามว่าปีสามเก้านั้นแสงทองส่องทางรับซื้อหรือเปล่ารับซื้อปีสามเก้าแบบหมุนเวียน ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าส่วนด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณ ถ้าแบบนั้นแสงทองส่องทางยังรับอยู่ นะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญ ทั้งสอง แบบที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับพี่น้องหวังว่าคงจะ รับข้อมูลได้ตรงกัน ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับพี่น้องขอฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยสำหรับเราจะทำอะไรเกี่ยวกับ การหาเงินไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับช่องทางต่างๆลู่ทางต่างๆเดี๋ยวนี้มันทำได้ง่ายนะครับพี่น้องอยู่ที่ใจของเราอยากจะหาอยากจะใฝ่หามันหรือเปล่า นะครับ ถ้าใครที่จะอยากจะ ปรึกษาแสงทองส่องทางว่าเอ๊ะการทำสื่อออนไลน์นะครับ ทำยังไงอยากให้มีคนติดตามอยากให้มีคนดูอยากให้มีอะไรนะครับอยากให้ผ่านกฎต่างๆได้เร็วขึ้นสอบถามมาได้นะพี่น้องแสงทองส่องทางยินดี นะครับมีความยินดีที่จะช่วยทุกๆท่านด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ